เล่าเรื่องก่อนนอนคืนนี้ วิญญาณเฮี้ยนปีนปล่องเมรุ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณต้น นามสมมุติ ย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นคุณต้นอายุประมาณสิบปี แต่ก็พอจะจำความอะไรอะไรได้บ้าง คุณต้นอาศัยอยู่กับยายที่โคราช เพราะพ่อและแม่นำมาฝากไว้ แล้วท่านทั้งสองก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ยายเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญ ส่วนตัวคุณต้นเอง เวลาว่างหรือวันหยุดไม่ได้เรียนหนังสือ ก็มักจะตามคุณยายเข้าไปช่วยงานหรือเล่นที่วัดอยู่บ่อยๆ สำหรับปู่มีที่เป็นเจ้าของเรื่องนี้ แกเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดมานานมาก และในวันนั้นมีพระอยู่รูปหนึ่ง ชื่อหลวงตาสี ท่านเป็นพระพี่ชายของปู่มี และเป็นพระลูกวัดอยู่ที่นั่น แต่พระ เณร คนวัด และเด็กวัด รวมจนถึงเจ้าอาวาส ต่างก็เคารพหลวงตาสีและปู่มีกันทุกคน เพราะทั้งสองท่านอยู่ที่วัดนี้มานาน เรื่องแปลกแรกที่น่าสงสัยก็คือ คุณต้นเคยถามยายว่า หลวงตาสีทำไมถึงเป็นพี่ชายของปู่มี เพราะหลวงตาสี ศีรษะท่านยังไม่หงอก แต่คิ้วขาว ท่าทางยังหนุ่ม ต่างจากปู่มี ผมสั้นขาวโพลน คิ้วหงอก หลังค่อมนิดๆ อายุน่าจะประมาณเจ็ดสิบปี ยังแข็งแรง สักเต็มตัวแต่มองไม่ออกว่าสักอะไร มองไกลๆเหมือนเป็นปานมากกว่า เพราะหนังแกเหี่ยวย่น ทั้งหลวงตาและปู่มีเคี้ยวหมากฟันดำปี๋ ยายก็ตอบคุณต้นว่า กูก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าหลวงตาเป็นพี่ชายของปู่มี กูก็เริ่มเรียกปู่มาเรื่อยๆ คนอื่นๆก็เรียกแบบนี้ ตอนกูเป็นเด็ก หลวงตากับปู่มีก็มาอยู่ก่อนแล้ว หน้าตาแกสองคนก็แบบนี้แหละ ด้วยความที่เป็นเด็ก ถามแล้วก็ลืมไป แต่พอมาคิดตอนนี้ก็น่าแปลกอยู่ เนื่องจากว่าตอนที่ยายคุณต้นแกพูด แกอายุประมาณหกสิบกว่าแล้ว ถ้าบวกอายุยายทบเข้าไป หลวงตาสีกับปู่มีก็น่าจะมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีเป็นอย่างต่ำ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บางคนก็ยกมือไหว้หลวงตากับปู่มีด้วยซ้ำไป ทั้งๆที่คนแก่บางคนนั้นดูแก่กว่าทั้งสองคนมาก ไหว้หลวงตาสีก็คงไม่แปลก แต่ไหว้ปู่มีทำให้คุณต้นสงสัยและเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ซึ่งคุณต้นต้องเอามาถามยาย ยายอาจโกหกคุณต้นก็ได้ แต่ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะแกเข้าวัดอยู่ประจำ ทุกวันพระก็นุ่งขาวห่มขาวตลอด อีกเรื่องก็คือ มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันหยุด คุณต้นก็ตามยายเข้าไปเล่นในวัดเหมือนเคย ที่วัดมีงาน ผู้ใหญ่ต่างคนก็ต่างมาช่วยกันเยอะที่ศาลาหอฉัน ส่วนคุณต้นก็ไปเล่นหลังวัดกับเพื่อนที่เป็นเด็กวัด ชื่อไอ้โทน วันนั้นเล่นปีนต้นไม้กัน แถวแถวนั้นมีกองไม้ของวัดอยู่มาก เช่น ท่อนซุงต่างๆ ปู่มีก็พาคนหนุ่มๆมาช่วยกันขนไม้กองนั้นไปที่หนองน้ำของวัด เพื่อจะทำต่อแพกับทำศาลาท่าน้ำ จนประมาณเกือบเที่ยง คนหนุ่มๆที่พากันมาช่วยกัน ก็ไปที่ศาลาหอฉันเพื่อกินข้าว แต่ยังเหลือไม้ที่จะขนอยู่ คุณต้นเห็นปู่มีแกรอจนคนไปหมดแล้ว แกมองซ้ายมองขวาไม่เห็นคนอยู่ แต่แกคงไม่เห็นคุณต้นกับไอ้โทนที่อยู่บนต้นไม้ จากนั้น แกก็จัดการแบกท่อนซุงขนาดเสาศาลาสองเสา ใส่บ่าซ้ายขวา แล้วเดินไปท่าน้ำแบบสบายสบาย ทำเอาคุณต้นตกใจมาก เพราะเสาที่ว่า คุณต้นเห็นคนหนุ่มๆช่วยกันแบกถึงสี่ห้าคนต่อหนึ่งเสา แกแบกอยู่สองเที่ยว รวมสี่เสาด้วยกัน ก็หยุดพัก ทั้งๆที่สภาพปกติของแก ไม่น่าจะยกไม้ยูคาสักท่อนสองท่อนขึ้นได้ซะด้วยซ้ำไป แต่ไอ้โทนมันก็เฉยๆ ไม่ได้ตกใจอะไร คุณต้นก็คิดว่า มันคงเห็นปู่มีทำแบบนี้มาบ้างแล้วละมั้ง นี่เป็นเรื่องแปลกในฐานะของคนแก่อย่างปู่มี เรื่องแปลกในฐานะสัปเหร่อของแก ก็ยังมีอยู่หลายเรื่อง สำหรับวัดที่คุณต้นไปกับยายบ่อยๆนั้น แรกเริ่มเดิมทีเป็นวัดที่ออกจะห่างชุมชนอยู่สักหน่อย หลังวัดจะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ตามที่เล่าไว้ข้างต้น ซึ่งหนองน้ำนี้เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ลอยกระทง เลี้ยงปลา เลี้ยงเต่าของวัด เป็นต้น เลยหนองน้ำไปสักหน่อยจะเป็นป่าช้า ที่ที่ใช้ฝังศพของคนรุ่นก่อนๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีศพมาฝังเท่าไหร่นัก เพราะพื้นที่เต็ม ศพเดิมๆที่มีอยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษก็เยอะพอสมควร ถ้ามองผ่านๆ เหมือนว่าเป็นป่าร้างหลังวัดธรรมดา แต่ก็มีร่องรอยอารยธรรมของหลุมฝังศพอยู่บ้าง หลังป่าช้านี้มีรั้ววัดล้อมรอบทุกด้าน แต่รั้วสภาพพังเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางช่วงก็ขาดหายไป แต่ก็พอมองออกว่าเป็นเขตวัด ปู่มีอาศัยอยู่ที่ป่าช้าท้ายวัดนั่นแหละ เป็นกุฏิไม้เก่าๆ เดิมทีกุฏินั้นเป็นของหลวงตาสี อาศัยอยู่กับปู่มีสองคนพี่น้อง พอนานวันเข้า เจ้าอาวาสก็มาขอร้องให้หลวงตาเข้าไปอยู่ในกุฏิเขตสงฆ์ใจกลางวัด เพราะจะได้ช่วยอบรมพระเณรที่ออกนอกลู่นอกทาง เพราะหลวงตาท่านค่อนข้างดุและเข้มงวด เหมือนกับว่าใครคิดอะไร ทำอะไร ท่านก็จะรู้ล่วงหน้า เดาทางจับทางได้ทุกที พระเณรใหม่ๆ จึงกลัวท่าน เหมือนหนูกลัวแมว ปู่มีเลยอยู่ที่กุฏิหลังนั้นคนเดียว ไม่ห่างจากที่อาศัยปู่มีมากนัก ก็เป็นเตาเผาศพเก่าๆ สภาพทุลักทุเลเต็มทน ลักษณะเป็นเชิงตะกอน ใครตายมาสวดสามวันเจ็ดวัน ก็มาเผาที่เตานี้ ไม่นานนัก ก็มีการสร้างเมรุใหม่ขึ้นมา แทนการเผาเตาเชิงตะกอนอันเดิม ยายเล่าว่า มีคนมาช่วยทอดผ้าป่า มีเงินมากโข ทางวัดไม่มีคนดูแลเรื่องเงิน จึงต้องรีบสร้างรีบพัฒนาให้เงินหมดหมดไป เนื่องจากหลวงตาอยู่ พระในวัดจึงไม่มีใครกล้าพูดเรื่องเงินเรื่องทอง ไม่มีใครสะสมแม้แต่รูปเดียว ต่างจากพระสมัยนี้ อยู่พอสมควรที่มีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้าง มูลเหตุความสยองวันนั้นที่คุณต้นเห็นกับตา ก็มาจากเรื่องการสร้างเมรุใหม่นี่แหละ ไม่รู้ว่าเงินเหลือหรืออย่างไร เมรุที่สร้างออกมาก็สวยพอสมควร เป็นเตาคู่สองเตา ปากปล่องที่ปล่อยควันจากเมรุเผาศพ สูงประมาณ ห้าถึงหก ชั้นเห็นจะได้ ความรู้สึกในวัยเด็กของคุณต้นตอนนั้น ก็รู้สึกว่าปล่องมันสูงมาก พอสร้างเสร็จ ทาสียังไม่ทันแห้งดี ก็มีคนตายมาประเดิมใช้ คนตายคนที่ว่าก็คือ พี่ไม้ วัยรุ่นในหมู่บ้าน อายุประมาณยี่สิบปี พี่แกนิสัยออกจะนักเลงพอสมควร เห็นว่าเข้าไปทำธุระในเมือง ไปมีเรื่องแล้วหนีเขามา เขาขับรถไล่ชนจนตาย เท่าที่จำได้ พอเสียชีวิต ญาติญาติแกก็นำมาที่วัด ถึงสักประมาณสี่ห้าโมงเย็น วันนั้นคุณต้นเลิกโรงเรียนแล้วก็มาหายายที่วัดตามปกติ ก็มีปู่มีนี่แหละ ที่มาทำศพ เป็นครั้งแรกที่คุณต้นได้ดูเขาทำศพ สภาพศพยับเยินมาก แต่ไม่อุอาจเท่าไหร่นัก ปู่มีจัดการว่าคาถาอะไรไปตามเรื่อง มาถึงขั้นตอนการมัดตราสังศพพี่ไม้ ปู่จะมัดห่วงไปที่คอ มือ และเท้าตามลำดับ พอมัดถึงที่เท้าศพ ปรากฏว่า ห่วงที่มือขาด ย้อนกลับไปมัดที่มือ ที่คอก็ขาด มัดที่คอ ที่เท้าก็ขาด อาจเป็นเพราะปู่แกมัดตึงเกินไป ถ้าคุณต้นคิดตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ก็เป็นแบบนี้ประมาณ สี่ถึงห้า รอบได้ เปลี่ยนด้ายมัดเป็นม้วนใหญ่ๆ จนปู่แกชักเกิดน้ำโห ตวาดศพว่า ไอ้หนุ่ม ถ้าไม่อยู่นิ่ง กูจะพันทั้งตัว แล้วโยนลงน้ำหลังวัดให้ปลากิน เท่านั้นแหละ ศพพี่ไม้เด้งขึ้นมาท่านั่งทันที ปู่โต้ตอบทันควัน ด้วยการเอาผ้าขาวม้าที่พาดบ่า ฟาดไปที่หน้าศพ ศพที่ว่าเด้งขึ้นมา เด้งกลับลงไป แบบลูกแบดมินตันที่กระทบไม้เสียงดังปัง ทุกคนใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เมื่อปู่มัดตราสังเสร็จ ก็ให้ผู้ชายช่วยกันยกลงโลง ศพพี่ไม้ก็ไม่ยอมลงโลง ท่อนแขนบริเวณข้อศอกอ้าออก ทำให้ลงโลงไม่ได้ทั้งตัว เพราะติดแขน ปู่แกก็จับหักแขนเลย ทั้งสองข้างดังเปาะเปาะ ดังสนั่นทั้งศาลา พร้อมกับพูดว่า ว่าง่ายๆสิ หน้าตาแกไม่ยิ้มแย้มใจดีเหมือนปกติ แต่แสดงออกไปในทางหงุดหงิดพอสมควร พ่อพี่ไม้สังเกตเห็น จึงยกมือไหว้ปู่ แล้วบอกว่า ปู่สงสารลูกหลานมัน อย่าทำมันแรงนักเลย กิตติศัพท์ความซนของพี่ไม้ก็นับว่าเอาเรื่องอยู่ ระหว่างเจ็ดวันที่สวดศพ ข่าวว่าแกไปหาคนนั้นคนนี้ ไปหลอกไปแกล้งคนอื่น เพราะนิสัยชอบแกล้ง ถึงเนื้อถึงตัว คนที่โดนหนักสุด เห็นจะเป็นพ่อของพี่ไม้เอง แกเล่าว่า ปกติแกกลับบ้านดึกๆ พี่ไม้จะชอบมาแอบที่รั้วต้นไม้หน้าประตูบ้าน แล้วโผล่มาจ๊ะเอ๋แก วันที่สามที่พี่ไม้ตาย พ่อแกกลับบ้านดึก แกกลัวลูกชายแกมาโผล่เหมือนเดิม เลยก๊งเชี่ยงชุนมาจนหน้าตึง แกจูงจักรยานพอเข้าถึงเขตรั้วประตูบ้าน แกก็หลับตาปี๋ กลัวผีลูกชาย แต่ก็ไม่เจอ พอแกหันหลังจะปิดรั้วบ้าน พี่ไม้ก็กระโดดมาจากพุ่มไม้มาแห่ใส่หน้าแก สภาพเหมือนวันที่เอาลงโลง แขนหักร่องแร่งทั้งสองข้าง หน้าตายับเยิน พ่อพี่ไม้แกว่า ฉันถึงกับนอนสลบอยู่หน้าบ้านจนถึงเช้าเลย จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ก็มาถึง ซึ่งก็คือวันที่เผาศพนั่นแหละ วันนั้นเผาประมาณห้าโมงเย็นเห็นจะได้ ตามปกติแล้วเผาเชิงตะกอน ชาวบ้านจะมาช่วยกันเกือบทั้งหมู่บ้าน แต่คราวนี้พี่ไม้เป็นศพแรกที่เผาเมรุใหม่ที่เพิ่งจะสร้างเสร็จ ความที่พี่แกไปหลอกหลอนคนไว้เยอะ ก็เลยไม่มีใครกล้ามาช่วยงานแก จะมีก็เพียงญาติสนิท แต่คนในวัดกว่ายี่สิบคนเท่านั้น คุณต้นจำเป็นที่จะต้องอยู่ร่วมงานด้วย เนื่องจากยายอยู่ที่นั่น เมื่อถึงเวลาเผาจะยกศพลงมาจากศาลาเพื่อไปที่เมรุ ญาติญาติแกก็ช่วยกันยก ยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้น จากสี่คนยก เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนสิบกว่าคนยก ยกเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น ปู่มีแกก็ว่า ถึงเวลาต้องไปแล้ว อย่าห่วงอะไรนัก ใครๆถึงเวลาก็ต้องไปกันทั้งนั้น แต่ก็ยังยกไม่ขึ้นอยู่ดี ปู่แกก็เลยถีบโลงลงมาจากที่ตั้งศพ ประมาณสองเมตรกว่าๆจากพื้น เป็นโลงไม้อัด ตอนแรกที่แกทำท่าจะถีบ คุณต้นก็คิดว่าโลงต้องแตกแง่ๆ ว่าแล้วแกก็ถีบดังโครม น่าแปลก โลงไม่ยักจะแตก ที่แปลกกว่านั้นก็คือ ไม่มีเสียงโลงกระทบพื้นเลย เหมือนโยนโทรศัพท์ลงบนผ้าห่ม เมื่อเอาโลงไปลงไว้ แล้วก็จัดการยกวนรอบเมรุขึ้นเตาเผา เริ่มเผาประมาณหกโมงเย็น ฟ้าสีแดงส้มๆ ไฟสลัวสลัวในวัดบรรยากาศน่ากลัวมาก พี่ไม้ถูกยกเข้าเตาเผา แล้วก็เริ่มเผา ทุกคนลงมารออยู่ข้างล่าง ควันเริ่มพวยพุ่งออกมาจากปล่อง ไม่นานนัก เสียงโหยหวนก็ดังไปทั่วบริเวณ มะ ไม่ไป ก็เป็นเสียงพี่ไม้นั่นแหละ ดังมาจากเตาเผา ทุกคนอกสั่นขวัญหาย ถอยออกจากเมรุ ยกเว้นปู่มีที่อยู่ข้างบน สักพักแกก็วิ่งลงมาจากเมรุ มองขึ้นไปที่ยอดปล่องควัน ทุกคนก็มองตาม นึกสภาพตาม ฟ้าสีส้มๆ ปล่องควันสีขาว สูงขึ้นไปตัดกับสีของท้องฟ้า มีกิ่งไม้ยืนต้นบังอยู่บ้างเป็นก้านเป็นก้านดำๆ แต่มองเห็นปล่องไฟพอสมควร ควันพวยพุ่งออกมา ภาพที่เห็นเพิ่มก็คือ มีเงาดำๆ พยายามปีนออกมา เห็นเป็นรูปร่างคนดำๆ ปีนกลับหัวลงมาจากปล่องควัน ร่างนั้นออกลงมาเกือบครึ่งตัว พร้อมกับเสียงร้อง ไม่ไป ฉันกลัว นั่นก็คือเสียงพี่ไม้นั่นแหละ เหมือนแกพยายามปีนหนีออกมาจากปล่องควัน ทุกคนกลัว ลนลานถึงจะกลัวแค่ไหน ทุกคนเหมือนถูกสะกดให้มองเงานั้น เงานั้นตะเกียกตะกายพยายามจะออกมาให้ได้ พร้อมเสียงร้องที่โหยหวน เย็นไปทั่วถึงขั้วหัวใจ จนบางครั้งเหมือนจะหลุดออกมาให้ได้ ปู่แกก็ตะโกนว่า ไม่ได้การ ไม่ได้การ แกวิ่งไปถอนหญ้ามา แล้วมัดเป็นท่อนๆ เป็นแขน เป็นขา คุณต้นก็ดูอยู่ไกลๆ รูปร่างคล้ายหุ่นคน แกท่องอะไรงึมงำสักพัก แล้ววิ่งขึ้นไปที่บนเมรุ เปิดเตาเผาอีกข้างที่ไม่ได้ใช้งาน โยนสิ่งนั้นเข้าไป แล้วก็ปิดเตา แล้ววิ่งกลับลงมาดู ทุกคนจ้องมองไปที่เงาดำนั้น พ่อกับแม่ของพี่ไม้เริ่มร้องไห้ ทุกอย่างดูสับสนไปหมด สักพักเหมือนมีเงาดำอีกเงาเพิ่มมาที่ปล่องควัน ทุกคนก็ตกใจมาก แค่เงาพี่ไม้ปีนออกมา ก็กลัวจะแย่ นี่มีมาเพิ่มอีก แต่ก่อนที่จะคิดอะไรเกินไปกว่านั้น ทุกคนก็เห็นว่าเงานั้นพยายามลากพี่ไม้เข้าไปในปล่อง คว้ากันอยู่นาน สุดท้ายก็ดึงเงาพี่ไม้กลับเข้าไปได้ พร้อมกับเสียงสุดท้ายของพี่ไม้ดังออกมาว่า ฉันกลัว แล้วเสียงนั้นก็เงียบหายไป เหลือแต่เพียงกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นฟ้า ปู่มีบอกให้ทุกคนกลับบ้าน พรุ่งนี้เช้าค่อยมาทำบุญให้พี่ไม้ ทุกคนรีบวิ่งออกจากวัดไปเป็นกลุ่มๆ ไม่มีใครกล้าแยกกันเลย คุณต้นสาบานว่านี่เป็นเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น ที่เป็นภาพติดตาคุณต้นมาจนถึงทุกวันนี้